ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดอยู่ในกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนี่คือเกมค่ะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สิ่งที่หวายกำลังจะบอกนะคะ ว่าถ้าคุณยังยอมให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และคุณก็ไม่เคยออกมันมาได้ สิ่งที่เจ็บปวดก็คือเรื่องนี้ค่ะ มันคือเกมของจักรวาลที่ส่งมาให้กับคุณเจอใครบางคนที่มาทำลายคุณมาด้อยค่าคุณ เพราะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหม คุณไม่เคย validate ตัวเอง คุณไม่เคยยอมรับตัวเอง คุณเปรียบเทียบตัวเองตลอด เพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องทำดี ส่งสิ่งดีๆออกไปเพื่อให้ใครบางคนยอมรับคุณ แล้วคุณก็รอคอยความรักจากใครคนนั้น คุณรอเขาให้เขามาเห็นค่าคุณ คุณรอความรักจากเขา คุณจะขยับจะเขยื้อนอะไรคุณรอ การรอคอยมันเจ็บปวดค่ะ เพราะว่าเคยเป็นคนหนึ่งที่ติดอยู่ในสถานการณ์กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนี้ แล้วเฝ้าแต่รอ เพราะคุณไม่เคย ถ้าเปรียบเทียบคือคุณไม่เคยทำอาหารด้วยตัวเองได้ คุณไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองว่าคุณทำได้ คุณเชื่อว่าข้างนอกนี่มันดีทั้งหมด แล้วคุณก็รอเขาให้เขาปรุงอาหาร รอให้เขาทำอาหารให้ เพื่อที่จะมาเติมเต็มข้างในที่คุณขาดแคลน ก็เลยเฝ้าแต่รอค่ะ ว่ามันเหน็บหนาว มันเจ็บปวดยังไง เข้าใจมากๆ แต่วันหนึ่งที่คุณเข้าใจในเกมนี้ เกมความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนี้ สิ่งที่คุณจะต้องทำจริงๆ ก็คือเรื่อง inner พลังภายใน inner นะคะ inside out ออกไป เมื่อไรที่คุณทำอาหารตัวเองได้ ปรุงอาหาร ทำอาหารให้ตัวเองกินได้ hello ไม่ว่าเขาจะปรุงอาหารให้คุณจะทำอาหารให้คุณหรือไม่ ถ้าเขาทำให้โอเค ฉันน้อมรับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่ทำ คุณจะเลิกสนใจผู้คนเหล่านั้นเลย เพราะฉันสามารถทำอาหารให้ตัวเองกินเองได้ เพราะฉันสามารถยอมรับตัวเองได้ เพราะฉันเห็นคุณค่าในการลงมือทำในการทำอาหารของตัวเองได้แล้วจ้า คุณค่าภายใน เพราะฉันกลับมารักและยอมรับตัวเองจริงๆ เลิกรอคอยโหยหาให้ใครมาทำอะไรให้อีกต่อไป เพราะฉันเห็นคุณค่า เพราะฉันรักตัวเองสุดๆจากหัวใจค่ะ นี่คือเกมของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเมื่อถ้าคุณเป็นคนหนึ่งติดอยู่ คุณจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ และเมื่อคุณเข้าใจเกมนี้โอ้จะโอเวอร์เลยค่ะเพราะคุณเลิกเป็นเหยื่อเลิกเล่นเกมนี้แล้วอีกต่อไป สิ่งที่คุณทำคือชนะในเกมนี้คือเอา insight นี้ค่ะ คุณค่านี้ เพราะคุณเต็ม เพราะคุณปรุงอาหาร เพราะคุณทำอาหารให้ตัวเองกินได้ เพราะฉันรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้ค่ะ ฉันทำให้ตัวเอง โอเคไหม และเมื่อนั้นค่ะ คุณจะสามารถส่งต่อคุณค่านี้ออกไปเลิกรอคอย โหยหาความรักจากข้างนอกอีกต่อไปเลยจ้ะ game over กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ โคตรทรงพลังนี่คือสารสารจากจักรวาลที่ครูเอามาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคน พูดแล้วมันขึ้นค่ะ กว่าจะเยียวยาในเรื่องนี้ได้ โอ้โห มันเจ็บปวดสุดๆ ไปต่อทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นครูพาพวกเราไปต่อใน Five Day Affirmation Challenge ไอ้ห้าวันค่ะ เอาคำพูดย้ำจิตมาเติมพลังให้กับตัวเองให้คุณ certainty มั่นคงทำอาหารให้ตัวเองกินได้ เลิกรอคอยความรักคนข้างนอก หนึ่งในห้าวันนี้มีเรื่องความสัมพันธ์ด้วย และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งต้องการออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนี้และเติมตัวเองให้เต็มพิมพ์มาในคอมเมนต์ค่ะว่ามั่งมีจับมือพาพวกเราทุกคนทำทำกระบวนการ นอกจากความรักแล้วยังมีการงานยังมีการเงิน ยังมีเรื่องพันธกิจหรือ soul mission ค่ะ เพื่อใช้ชีวิตในฝันจริงๆค่ะ ด้วยรักจากหัวใจลงทะเบียนฟรีค่ะที่รักผ่านซูม วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ตื่นเต้นสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องนี้วันแรกเลย ยี่สิบเจ็ด เลย ใครยังไม่ลงรีบลงห้องซูมรับได้แค่หนึ่งร้อยคน ตอนนี้จะร้อยคนแล้ว เจอกันในวันงานนะคะทุกคน bye bye ออกจากเกมทุกคน ให้เกมนี้มัน over ซะ แล้วหวายบอกเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ